เอาละครับสาวๆหนุ่มๆสาวๆครับวันนี้เป็นไงบ้างกับบรรยากาศงานครับผม
ชิลค่ะ ชอบมาก เลิศฟินค่ะ
อันนี้คือชุดนอนใช่ไหม
ก็ชุดนอนที่ใส่อยู่บ้านทุกวัน
ปกติแต่งหน้านอนแบบนี้ปะ
เออเหมือนกันเพราะตื่นมาจะได้สวยเลย
อ๋อ
ละครนะฮะดูละครมากไปวันนี้แหละ
อ่ะ ชอบชอบป่ะชอบชอบบรรยากาศงานป่ะ
ก็รู้สึกเป็น
สนุกมากมันแน่ๆวันนี้
สนุกสนุกดูคนแบบแต่งตัวเยอะแยะดีชอบ
ตอนแรกนึกว่าไม่มีใครใส่ชุดนอนกันมาแต่วันนี้แบบโหทุกคนจัดเต็มหมดต้องมันแน่ๆ
นี่ครับ เต็มเลยนี่
แล้วมีเรื่องอะไรอยากจะระบายบ้างคะแบบอึดอัดไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย
เจ้านายไม่อยู่ลาพักร้อนไปสามอาทิตย์ไม่มีใครช่วยงานเลยตอนนี้ทำงานอยู่คนเดียวเหนื่อยมาก
โอ้
ตอนนี้กำลังแบบโดนแผนกอื่นกดดันก็เลยแบบเหมือนกับแบบเครียดมากตอนนี้
มีอะไรอยากจะบอกเจ้านายได้อยากจะบอกว่า
ถ้าบอกเจ้านายว่า
บอสกลับมาเร็ว
ช่วยกันหน่อย
ๆรออยู่
เดี๋ยวเรากลับอังกฤษแล้วก็คือ ก็เสียใจอยู่ เพราะว่าเดือนหน้าต้องกลับแล้วต้องแยกจากแฟน
อ๋อ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนได้อยากบอก
คิดถึงอะตลอด
มาจีบเป็นอีกแล้ว
รถติด เบื่อรถคันแรก รับไม่ได้ เบื่อ แค่นี้นะคะ
นอกจากเรื่องที่หงุดหงิดอยากจะระบายแล้วมีเรื่องอะไรที่ happy ที่สุดในวันนี้บ้าง
ได้ออกทีวีแล้วกันค่ะ
เอ้ยทุกทีไม่เคยออก
อยากออกสื่อแต่ไม่เคยได้ออกก็เลยออก
เอาละครับ
Facebook แทน
ได้มาเที่ยวที่เนี่ยแหละ เพราะว่าขออยู่นะ
เอ้ยอันนี้ขอมาเลยปะเนี่ย
ขอมาถ้าไม่มาก็ไม่ได้มา
โอเคครับ
เมื่อเช้าได้นั่งมอเตอร์ไซค์ในรอบปีเพราะว่าเมื่อเช้ารถติดเลยเปลี่ยนมานั่งมอเตอร์ไซค์มีความสุขมากมาทำงานทัน
วินาวินาทีแรกที่ตูดสัมผัสเบาะมอไซค์รู้สึกไง
เป็นโคตรๆอ่ะ
โอ้
ใส่ชุดนอนกันมาแบบนี้นะคะถ้าคุณฝันได้เนี่ยคุณอยากจะฝันถึงอะไรมากที่สุด
ได้
ฝันว่ารวย
รวยแล้วเอาเงินไปทำอะไร
เลี้ยงแฟนบอกเดียว
เลี้ยงแฟน
โอ้ Family Man น่ารักนะครับคนนี้แหละครับ
อ๋อน่า รักน่ารักนะ
ฝันว่าเขาเอาเขาไปอยู่อังกฤษด้วย
อ๋อเอาเขาไปด้วยนะคะ
ไปทำไมอังกฤษอ่ะ
ก็ไปอยู่ด้วยกันไง ไม่อยากไปอยู่คนเดียว
อ๋อ
เอาฝันว่าตื่นมาเป็นอ้ำพัชราภาแล้วกันค่ะ
อ๋อ
สนุกสนานดูคึกคืนมากเลย
อ่า
แล้ววันนี้มาเพื่ออะไรมาเพื่ออะไร
มาเพื่อธีมชุดนอนโดยเฉพาะเลยเนี่ย
อ๋อ
โอ้นี่ครับชุดนอนของแท้ original เลยฮะคนนี้คนนี้น้องหมวยคนนี้
ก็ชอบอะค่ะ เพราะเป็นคนชอบแต่งหน้านอนอยู่แล้ว
อ๋อดูละครมากนะฮะ
ละครไทยละครไทย
ละครไทย
ถามหน่อยว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรอยากจะระบายกันบ้างมีเรื่องอะไรอึดอัดตั้นใจมาก
เนื้อเนื้อคู่ใหม่จะมาหลายปีแล้ว ตามหากูเถอะนะ
ถ้าเกิดจะบอกคนที่เป็นพรหมลิขิตของเราเนี่ยจะจะบอกเขาว่าอะไร
มามาเจอกันที่โซนิก
เอ้ยขายของขายของถ้าเจอเขาแล้วทำไงกับเขา
จับขาหลอก
เอ้ย
อยากเต้น อยากเต้นแล้ว
วันนี้อยากมันสุดๆไปเลยที่โซนีเอาแบบหลุดโลกหลุดโลกอ่ะ
ยังไงยังไงทำให้ดูหน่อย
ทำไม่ได้จริงอ่ะต้องขอบรรยากาศจริงได้ป่ะ
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายข้างในเลย คนนี้ครับมีเรื่องอะไรจะระบายบ้างครับ
หลายเรื่องเหมือนกันน่ะเออ
จัดมาน้อง
ก็บอกว่าเออแฟนเก่าอะค่ะ เมื่อไหร่จะเลิกยุ่งสักที
เย้
สวยสวยสวยมาก
มีเรื่องถ้าอยากจะบอกแฟนเก่าได้อยากจะบอกว่าอะไร
เลิกโทรเลิกตามจิกได้แล้ว เลิกกันแล้วจบปะ
โอ้
น้องก็มีคนใหม่แล้วว้าวทำไมถึงเลิกทำไมถึงเลิก
บอกเลิกเองพอดีแบบอยากโสดอ่ะเออ
ทำไมเขาไม่ดียังไงเขาไม่ดียังไง
เบื่อแล้วว่าจบปะ
ผู้ชายผู้หญิงที่ทิ้งไป
ผู้ชายสิ
อ๋อ
เห็นมีเรื่องแบบว่าอัดอั้นตันใจกันเยอะแล้ว
ใช่แล้วครับ
แล้วมีเรื่องอะไรที่ happy สุดๆบ้างคะ
หลายเรื่อง
อะไร
มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร
ก็มีเพื่อนแบบนี้ไง happy ที่สุดแล้ว
กันหน่อยกอดกันหน่อย
ก็วันนี้ได้แต่งชุดนอนรู้สึก happy มากได้บรรยากาศ
ปกติไม่ใส่ชุดนอนใช่ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่เลยใช่แล้ว
อ๋อได้ได้ติดขนตาก็ happy แล้ว
อ๋อ
สวยป่ะสวยป่ะ
โอ้แว่นนี่เป็นรอยขนแมวแล้วเนี่ยขนตาข่วน
ดีใจที่มีวันศุกร์ค่ะ อยากให้ทุกวันเป็นวันศุกร์
เหมือนกันเลย
ถ้าวันนี้นอนหลับไปแล้วเลือกได้จะฝันถึงอะไร
ใช่ในฝันไง
ไหน
คนไหน
ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
อุ๊บไว้ก่อน
เจอเขาจะทำยังไงในฝัน
ไม่บอกมันเป็นความลับ จับมือนอนจับมือกัน
จับท่าไหนจับจับท่าไหน
จับท่านี้
ค่ะ
ก็อยากจะเห็นผู้ชาย โอเค สูงหล่อหุ่นดี
แล้วทำอะไร
แต่ไม่รู้ว่าแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าอ่ะ
จะทำอะไรกับเขา
ก็คงแค่ในฝันเท่านั้นแหละ รักมากรักที่สุดแต่คงไม่เจออ่ะ
เฮ้ยนี่ไงสูงสูงหล่อๆหุ่นดี
ฝันเห็นงูมั้ง
ทำไมอ่ะ
ฮะจะได้เจอนก
โอ้ยเอางูอะไรเอางูอะไร
งูจงอาง
มันพิษเยอะนะ
พิษมันเยอะนะ
ก็ก็มันมีแม่แม่แบ่
แม่เบี้ยแม่แบ่อะไรวะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายแบบไหน
ผู้ชายที่เราปลื้ม
ไม่เป็นไงสเปคเป็นไงสเปคเป็นไง
ตีตีตัดผมหน้ามา
เอ้ย
ถ้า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 ในฝันน่ะทำอะไรได้จะทำอะไรกับเขา
กระโดดขี่คอ
นี่ขี่คอเองเหรอ
น่ารักนะ
ขี่คอแบบไหนเอาหน้าหันเอาหน้าหันมันเข้ามา
สาธิตเลยป่ะคะ
โอ้ย
Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do.
พี่มอยเขากลับบ้านกันหมดแล้ว
กลับบ้านแล้วไม่บอกพี่เรา
หลับแล้วเหรอ
โอ้ก็ชุดนอนไงใส่แล้วมันง่วงง่วงนะฮะ
อ่ะหลับเลยดีกว่า
ยังกระตื่นตื่นตื่นไม่ใช่
เอาเหรอ อ่ะค่ะ
ครับผมและนี่นะครับก็คือความคิดเห็นนะฮะของวัยรุ่นที่อยู่ที่โซนิกเอกมัยแห่งนี้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะแต่ละคนเขาก็ง่วงนอนกันหมดแล้วเนาะ
โอ้ยเพราะว่าใส่ชุดนอน
ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs> อ่ะวันนี้ก็คือความเห็นของพวกเขานะคะแล้ววันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสถานที่นี้มากๆเลยนะคะกับโซนิกเอกมัยค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเรานะคะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ
ครับ โอ้ครับผมเจอกันครั้งหน้านะครับกับรายการ Sound Out นะครับที่นี่ที่เดียวครับ
เศร้าเอาค่ะ
True ยี่สิบหก Block A ครับผมเอาล่ะ เอา ไปไปกลับบ้านขอมาตามมา
เอาละ
ลาไปก่อน
Your hands up.